สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันพฤหัสที่ หก นะคะ ที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรบ้างสำหรับสามนอยฮานอยพิเศษออก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม อันนี้ พลาดไปนะคะ พี่น้องเมื่อวานลองจับให้แบบนี้นะ ลองจับให้แบบนี้นะคะ ปกติ สาม ห้า เก้า สี่ สี่ โห สี่ สี่ พี่น้องก็ไม่ได้จับเบิ้ลให้เนาะ สี่ สี่ ดู สี่ สาม แล้วก็ข้ามไป สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด นู่นเลยนะ ในชุดไม่ไม่มีนะคะ อันนี้ก็พลาดไปนะ สำหรับ Vip สอง แปด สาม เจ็ด สาม นะคะ สอง แปด สาม เจ็ด สาม อันนี้ สามบนสามล่างเลย สาม สาม เจ็ด สาม แปด นะคะ แต่ว่าไม่ได้เน้นให้นะ ตัว สาม เจ็ด นี้ค่ะ ถ้าใครจัดตามนี้ก็ เข้านี่นะ บนล่างค่ะ สำหรับ Vip มาช้าแต่ก็ดีกว่าไม่มาเนาะ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเฉพาะกิจนะ จะไปออกเฉพาะกิจด้วยนะ เฉพาะกิจออกอะไรเอ่ย ติดอะไร เฉพาะกิจ แปดหกค่ะ แปดหก ออกเฉพาะกิจด้วย นะคะ สำหรับฮานอยเมื่อวานนี้นะ วันพฤหัสค่ะ สำหรับสองนอยก็พลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ให้เบิร์นเจ็ดเจ็ดแปดแปด แต่ว่าในชุดในชุดคำนวณมันก็มีนะ แต่พี่น้องไม่คิดว่าสี่สี่มันก็จะมาอีกเนาะ มันเพิ่งออกไป ก็ลืมถึงจุดนี้นะคะ ว่าเขาชอบออกซ้ำๆเนาะ ก็ลืมไปก็ไปใส่เจ็ดเจ็ดกับแปดแปดเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะคะ สำหรับ วันศุกร์ที่เจ็ดค่ะ สำหรับวันศุกร์ที่เจ็ดพี่น้องให้ เม็ดเดียวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เด่นแปดค่ะ วิ่งรูดแปดนะ สำหรับจับคู่ก็จะมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดเก้านะคะ กัน เก้าเก้า ห้าสี่ แล้วก็เจ็ดสาม นะ สามตัว เจ็ดแปดสาม เจ็ดสองแปด ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งแปดเก้า นะคะ ตัวไหนที่ไม่มีเอ่ย แปดเก้า แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง นะคะ ไม่มีก็ตัดไปด้วยนะ ใครที่เอาสามตัวตัวไหนไปเล่นนะคะ ชอบตัวไหนถ้าจับไปเล่นก็ตัดด้วยค่ะ อันนี้ก็มีอะไร แปดส อง เจ็ด สอง อ่า เจ็ด แปด ใช่ไหมคะ อะไรที่ไม่มีคะ เจ็ด สอง ใช่ไหมคะ ตัดไปด้วยนะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ แปด สาม แปด เจ็ด เจ็ด สาม นี่ค่ะ เจ็ด สาม ก็อ๋อพี่น้องกันไว้ให้ด้วย เจ็ด สาม พี่น้องกันไว้ให้ด้วย ไม่แน่ค่ะ อาจจะมาอีกนะคะสำหรับ เจ็ด สาม นะ สำหรับฮานอยก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังนะคะ เมื่อวานนี้มาช้าหน่อยก็ดีกว่าไม่มา วันนี้ก็ขอให้มาตั้งแต่พิเศษเลยเนาะ พิเศษปกติเลยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกๆแนวทางก็มีพลาดมีปังมีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนที่จะนำแนวทางไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนะ สำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่เข้ามาใหม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆที่มาติดตามพี่น้องนะคะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ส่วนสมาชิกเก่านะคะ ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ ก็ขอขอบพระคุณเช่นกันนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ